Fisherman แมงดาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอะ
แมงดา
แมงดา
เดี๋ยวหาให้นะ
จำไม่ได้
ฮัลโหล Yellow Man
ฮัลโหล พี่ก๊อตอยู่ไหน โอ้ยอยู่สุราษฎร์แล้ว เออ
แมงดาทะเลใช่ป่ะ
เมื่อกี้โทรไปกำลังจะลง
ใช่ค่ะ
King Crab
King crab
จริงป่ะ
King crab เหรออ๋อ
เออ
ก็
เขาเรียกว่า
แมงดาทะเล
ดิฉันโทรหาแล้วคุณก็ไม่ยอมโทรไอ้นี่แล้วก็แบบรถ
ถ้าแมงดาเฉยๆ Horseshoe Crab
ไอ้นี่มันก็โดน ล็อกล้อด้วยไง
Horseshoe crab
ก็เลยแบบ รีบเข้าไปหา
Horseshoe crab or king crab. This is a fisherman village.
King Horse Crab
It's quite famous.
King Crab
อันนี้เขาเรียกว่า
จ้าจ้าไม่เป็นไรพี่ก๊อต
สุราษฎร์ธานี province
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
กาญจนดิษฐ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
It's by the ocean. This is ocean.
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นรอย
There's a fisherman village.
ค่ะไม่ฟิล์มไม่ไปมาละ มันโดน ทำไมไม่ กลับจากภูเก็ต
King Lay Seafood
เหนื่อยเหนื่อยจุง
เหนื่อย คุณกีเอ้ยคุณเมย์ทำไมคุณเมย์ไม่เอา
เดี๋ยวไปทำของฉันก่อนเดี๋ยวฉัน ก่อนให้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปตัดเอาเอง เดี๋ยวเมย์กลับไปทำเป็นอัลบั้มให้
พี่วัดเขาบอกว่าที่เนี่ยหอยใหญ่ เรามาดูหอยว่า จะใหญ่อย่างที่
หอยที่เอามาก็ใหญ่ค่ะ
<laughs> เราจะดูหอยว่าพี่วัดบอกว่าใหญ่ขนาดไหน
เอาจะวันนี้จะเอามาประชันกันนะคะว่าหอยที่เราเอามาเนี่ยกับหอยที่เราสั่งเนี่ยอันไหนจะใหญ่กว่ากัน
อันไหนจะแบบ ดูไซส์ได้
<laughs> วันนี้เราเอามา3ตัวเราก็สั่ง 3 ตัว
ฉันเห็นเดี๋ยวฉันบอกให้
ของฉันไม่นับค่ะ หอยพวกฉันไม่สมบูรณ์เท่าหอยเธอ
ฉันหอย
เดี๋ยวมาถึงแล้วเราจะวัดกันนะคะ
ของฉันหอยหลอด
เทียบกันช็อตต่อช็อต
<laughs> อันนั้นหอยหลอด
หอยหลอด
<laughs> หอยหลอดสมุทรสาคร
ของฉันหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันช็อตต่อช็อตว่า
ของฉันหอยแครง
โอ๊ยคางแคลงอะสิ
<laughs> หอยคลางก็ได้นะ อัปเกรดนิดนึง
นู่นนู่นดูน้องคนนั้นก็ฉี่สิ